บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ ท้องฟ้าก็มืดฝนเด้พี่น้อง มื้อนี้บ่มีดาวเลยเนาะ กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวรัตน์เนาะ อยู่หน้าเถียงบ่าวแป๊บเองตอนนี้ กำลังสิพากันหากินข้าวแลงเนาะพี่น้อง ของก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้ว ขึ้นไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าได้อิหยังกิน มาเบิ่งอาหารแลงของสองเฒ่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลง
อุ้ย เงาบ่าวแป๊บบัง เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องว่าได้อิหยังกินแน่
ลาบปลา
ตัวนี้เป็นลาบปลา
แกงหน่อไม้
ป่นเห็ดไข่ แกงหน่อไม้ แล้วก็ต้มหัวปลาพี่น้อง แล้วก็กับผักเนาะ ผักกินกับ มีเท่านี้แหละพี่น้อง
ผักกะเมก ผักกะหล่ำ
ปลากับปลาแม่น้ำโขงเด้
โขงของมัน
พ่อบ่าวแป๊บไปตึก
กินข้าวแลงนำกันมา
มา มาทุกคนกินข้าวเนาะ หลายคนก็ถามหาแม่บ่าวแป๊บ คือบ่เห็นแม่บ่าวแป๊บว่าซั่น เพิ่นก็ไปพุ้นแหละพี่น้อง บ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนำเขา แม่น้องเมยพุ้นแหละเนาะ อยู่บ้านห้วยม่วงพุ้นแหละ ของก็ได้อยู่ ของก็พากันมา แต่ก็สิเห็นอยู่ในช่องอำมาลา ช่องบ่าวหมีเนาะ
ช่องอำมาลา
พากันไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พุ้น
โอ้ย เจ้าพี่น้อง
อำมาลาก็จึ้งอยู่พุ้นเนาะ
พี่น้องกับพี่น้องก็พอนะ พี่น้องก็คันบ่ไปก็เฮ็ดได้
พากันไปเบิด
เฮ้ย
กินข้าวสองเฒ่า มา มาพี่น้อง กินข้าวแล้วจั่งสิลงเนาะ ลาบปลาแม่น้ำโขงทุกคน โดนๆ ได้กินเทื่อเด้
มา
มื้อนี้มีแต่คลิปกินกับกินพี่น้อง
ถ้ามึงบ่กินแล้วก็แบกเอานั่นนะ ขวบลาบนั่น กินอยู่
สบายดี มา มาพี่น้อง กินข้าวแลงเนาะ
ป่นเห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง
สองดอก โดนๆ ได้กินข้าวพร้อมสองเฒ่าเนาะพี่น้อง
สองดอกก็แบ่งให้ เอาไปดอกหนึ่ง ปาดกูป่นนี่ติ เออ
แต่ว่าแป๊บมักตำเห็ดไข่พี่น้อง
โอ้ย เห็ดไข่ดอกเดียว
ดอกเดียว เอาดอกใหญ่เนี่ย
กับข้าวแลง ลาบปลา ลาบเหลว หลายคนบอกว่าเฮ็ดให้เบิ่งแน่เนาะ สูตรลาบปลา เฮ็ดจั่งใดมันจั่งแข็งแนวนี้
เบิ่งบ่ทันจ้ะ
เดี๋ยวรอบหน้าพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้เบิ่ง
ลาบบ่เป็นก็บ่แข็งแนวนี้แหละพี่น้องนะ อันนั้นให้บ่ถืกสูตร
ลูกอีเท้าได้มาแล้วบ่อยากมา อีแจง
กูรีบไปรีบมาเนี่ย น้องคำนะ
โดนๆ สิได้กินข้าวพร้อมเทื่อพี่น้อง
เออ มาเลยติดบ่
มื้อวานนี้บ่าวแป๊บก็บ่ได้ขึ้นมาเบิดมื้อ สองมื้อสามมื้อแล้ว เฮาก็สิขึ้นมามื้อนี้
บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไปงานเขาก็มา
แม่บ่าวแป๊บก็เขาก็มาแต่งาน
แต่มื้อตายฮอดมื้อแจก
มื้อตายสามคืน มื้อแจกสองคืน รวมเป็นห้าคืน
พอดีอาทิตย์หนึ่ง เกือบฮอดอาทิตย์
รีบไปรีบมา
ทั้งคืนเสาร์ตกหัว
ตอนเพิ่นนั้นเสียแล้วก็ไปนอน ให้อยู่ให้กินอยู่พุ้น
อ๋อ เขาหนึ่งนะ
ซอยเขาเจ้า
น้องของน้ำก็บ่มีไผ
มีแต่คนทั้งพี่ไป
ทุกคนทั้งพี่ไป ที่เขาทำ
ทำเดี๋ยวจะยกไปใส่ มันอ่อน
ทั้งตายทั้งแจก มันก็งัวหาโต กล้วยตัวหนึ่ง งัวก็มันสิเว้าอีหยัง จำที่เขา
นี่พี่น้อง มาลาบปลาลาบเหลวเนาะ ตุ้ย เอาคำเขาตุ้ยขึ้นมามันสิติดเลย ต้องเอาแบบเหนียวคักๆ เลย
ไอ้ผู้เป็นกับบ่เหนียว มันสิเละเละเละ ข้าวปลาตอง ปลาตองไก่
แต่ว่าไปตึกแหก็โดนๆ ไปเทื่อดอกพี่น้อง เทื่อได้เทื่อบ่เนาะ ได้มากก็กินเทื่อละคาบ เพราะว่าช่วงนี้น่ะ ปลามันบ่ค่อยขึ้นแล้ว
ปลามันเป็นโฮมหวย
แม่น
เดือน 10 เพ็งพุ้น หลังเดือน
บ่คือช่วงฝนใหม่เด้ ช่วงฝนใหม่นะแม่นอีหลีพี่น้อง ไผไปไผก็ได้ ไผไปไผก็ได้เนาะ
อันนี้มันขึ้นไปสุดๆ เลยล่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะ ไผไปก็พอจะได้กินยามมื้อแลงหมดเท่านั้น
กับรอป่าลงลือกันจ้ะ
ปลาล้านแห้งแต่ปลาขาวสองตัวนะ ปลาเท่าดำบ่เอามาให้เบิดเอาปลาล้านเบิด เอาไปก็ได้ปลาอันนั้น ปลาตอง
พัฒนายายแล้วพลัง
ปลาหนึ่งปลาขาวสองเข่ง
คันยามปลาขึ้นน่ะบ่แม่นว่าเว้าดอกพี่น้อง สำหรับผู้ เซียนแหผู้ก็มักตึก ว่านบาทสองบาทนี่ก็โอ้ย ปลาน้อยเขาฮอดสิบ่เอา
ว่ามาใส่กับแม่มันกิน 10 โมง 4 ทุ่ม ยังบ่อยากแล้ว
แต่ว่าคุมื้อนี้ หยุดถืกปลาอันใดก็ได้เอาปลาอันนั้น ญ้อนว่ามัน
อึด
บ่ค่อยถืกแล้วมันก็อึดแหน่ ปลามันบ่ขึ้นหน้าน้ำ
อำนาจไปถ่ายอยู่บนนกมือ มันพออีเมยตึกแห่
บ่เห็นมันถ่าย เห็นมันถ่ายแต่ที่เจ้าอยู่ในครัวมือฝนตก
ถือท้าย ไปของเขาเล็กน้อย
ถ่ายบ่
เราอยู่ว่าสาวไม่จุก
เออนั่นแหละเล็กน้อยเต็มอยู่
ป่าลิเรา
มาเข้าไป
ว่าจะเด็กแล้วหามันใช้เบ็ด
ทำใส่เบ็ดบ่ ยังบ่ได้บ่
อืม เบ็ดตก
ใส่ไม่ใส่
เอาไป ใส่เดียว
มันมั่นใจอยู่แล้วมันยังมา
เออบ่ดีแล้วบ่แป๊บกินข้าวแล้วสิไปยามเบ็ดมาคนชิมอน
ไปทางไหน
บ่แม่น
มันบ่แม่นเนาะ
ไผจะ
จัก
เหมือนไผอาเชิญบ่
ถ้ามันชมพรบ่ยังไว้ว่า
ใครก็อีกเพิ่น
อีเปิ้ล พออีเปิ้ล
จะเด็ก
เขาคือน้องใส่เสื้อบี
ชิมอนก็ใส่บ่
ไป
เออมันลงไป
อืม เดี๋ยวสิไปยามเบ็ดชิมอนพี่น้อง
มันเสียหลาย ประมาณ90 40เนี่ยหมด
หากแต่เพิ่นไปนะบ่เคยชวนเลยพี่น้องบ่เคยชวนแต่เว้นเลย จักเป็นอีหยัง
บ่มั่นใจ จำบ่ได้
แบบว่าย่านบ่แป๊บไปถ่ายคลิปนำแล้วมันย่านบ่ได้ แล้วเพิ่นว่าย่านบ่มั่นใจหั้นนี่
บ่ไปมัน
ว่าแต่ดำคือเพิ่น เพิ่นบอกไอ้แป๊บก็ดีกว่าไอ้นะ
แต่ซุเพิ่นสิบ่เคยบอกไว้ว่าสิไปใส่เบ็ดจักเทื่อ
มีแต่ทั้งเคยทั้งเคิ่ง
เห็นบ่ บางมื้อบ่แป๊บมาก็ได้ไปลัดถ่ายเอาแต่ตอนเช้า
เขากำลังว่าจะแข็งมา มันไปแล้ว เตรียมผักแล้วก็จะมานับ เอาไม่แต่สีซื่อนะ แต่
นี่แหละพี่น้อง มื้อขึ้นมาก็กินข้าวแลงแล้วก็เลยลง อิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอไปยามเบ็ดนำซีมอนก่อนเนาะ จั่งสิได้ลง หั้นแหละพี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาวรัตน์เด้อพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ มื้อนี้กินข้าวแลงนำพ่อกับแม่เนาะ แล้วก็สิไปยามเบ็ด ถ้าเบิ่งคลิปยามเบ็ดเด้อพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี